ราหูแรง ดาวย้าย ดวงเปลี่ยน ฟ้าเปิดหรือฟ้าปิด สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีมีน จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2568แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ เดือนมีนาคมนะครับถือว่าเป็นเดือน ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญของดวงชะตาราศีมีนเลยก็ว่าได้นะครับอิทธิพลของดาวราหูดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับจะส่งผลโดยตรงนะครับต่อชีวิตคุณทำให้บางช่วงเนี่ยต้องเจอกับอุปสรรค แต่ถ้าผ่านไปได้นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จไปได้แน่นอนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ คนที่ทำงานประจำนะครับเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานบางคนเนี่ยอาจจะถูกโยกย้ายเปลี่ยนหน้าที่หรือมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับถ้าเป็นงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับออนไลน์เทคโนโลยีหรืองานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะมีโอกาสรุ่งเรืองมากๆนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังนะครับก็ระวังในเรื่องของปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับพยายามใช้สติใช้เหตุใช้ผลในการแก้ไขปัญหาอย่าปะทะโดยใช้อารมณ์เป็นอันขาดนะครับใครที่คิดจะเปลี่ยนงานช่วงนี้นะครับผมอยากให้คุณคิดพิจารณาให้ดีเพราะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของดวงการเปลี่ยนงานเนี่ยยังไม่นิ่งยังไม่เด่นสักเท่าไหร่รอไปก่อนนะครับส่วนท่านไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าทำงานด้านฟรีแลนซ์นะครับธุรกิจเดือนนี้มีโอกาสที่จะเติบโตนะครับโดยเฉพาะสายออนไลน์นะครับการบริการการให้คำปรึกษาหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับมีเกณฑ์เนี่ยจะได้รับข้อเสนอที่ดีนะครับหรือว่าจะขยับขยายตลาดได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่แค่ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับข้อตกลงต่างๆนั่นเองนะครับหากคิดจะลงทุนเพิ่มควรศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบนะครับเพราะอาจจะมีความเสี่ยงที่คุณยังมองไม่เห็นนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ มีนาคมนี้ครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน หรือมีรายได้พิเศษจากงานเสริมนะครับ คุณจะมีโชคมีลาภมากขึ้นนะครับ โชคลาภเนี่ยมีโอกาสจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือจากการเจรจาการค้าธุรกิจนะครับ รายจ่ายเนี่ยก็ยังเป็นที่น่ากังวลนะครับ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวบ้านหรือว่าสุขภาพนะครับ ช่วงนี้คุณไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่ใจ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนนะครับอันนี้ก็ต้องฝากระวังไว้ด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับ คนโสดมีเสน่ห์มากในช่วงนี้ครับ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนที่อยู่ห่างไกลนะครับ หรือจากสังคมออนไลน์ แต่ต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นรักแท้หรือแค่ความลุ่มหลงนะครับ คนมีคู่นะครับ ความรักอยู่ในจุดที่ต้องปรับความเข้าใจนะครับ บางคู่เนี่ยมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อย ควรใช้เหตุใช้ผลมากกว่าอารมณ์นะครับ หลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำร้ายจิตใจกันนะครับ ไม่งั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นในการทะเลาะกันได้นะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับ อาการนอนไม่หลับหรือว่าปวดศีรษะจากอาการวิตกกังวลนะครับ ระวังโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับ หรือระบบย่อยอาหารกำเริบ ควรระวังในเรื่องของอาหารการกินนะครับ หาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายนะครับ เพื่อปรับสมดุลร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นนะครับผม ส่วนท่านไหนบอกว่าโอ้โหนะครับ ดวงเดือนนี้ก็ภาพรวมก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ก็มีบางอย่างที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ เพื่อที่จะให้เฮงให้ปังนะครับ ให้แคล้วคลาดนะครับ ทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ในเดือนนี้นะครับ ผมอยากให้คุณทำบุญนะครับ เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ เช่นช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ จะเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพให้คุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้เคยสวดมนต์เลยนะครับ แนะนำให้สวดมนต์บทคาถาชินบัญชรนะครับ จะเสริมพลังบวกนะครับ ให้ชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ สำหรับการทำบุญเสริมดวงนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ สิ่งที่คุณขาดไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ คุณต้องทำดีกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทำบุญกับ <laughs> ขออภัยครับใช้คำผิดนะครับทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ ก็คือ ดูคุณเคยหรือเปล่านะครับ ที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับนะครับ กินอิ่มนอนหลับ happy มีความสุขนะครับ เคยทำไหมนะครับ เคยนะครับ หาที่หลับที่นอนนะครับ กวาดบ้าน ล้างจานนะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่ไหมนะครับ ตอนนี้คุณลองสำรวจดีว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ มีความสุข happy ending ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าดีอยู่แล้วนะครับ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ คุณค่อยขยับขยายมาเสริมดวงนะครับ ตามที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นการปลดล็อกทุกปัญหาอุปสรรคนะครับ แต่ถ้าคุณขยับมาเสริมดวงทำบุญนะครับ ก้าวข้ามคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ คุณจะยังรู้สึกติดติดขัดขัดอยู่นะครับ จะยังไม่ได้ เขาเรียกว่าจะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องปังจะต้องเฮงอีกนะครับ ลองใส่เสื้อสีมงคลนะครับ ก็จะเสริมในเรื่องของดวงในเรื่องของราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้นะครับ แนะนำครับ แนะนำถ้าอยากเน้นในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ให้ใส่เสื้อเกี่ยวกับสีทองนะครับ สีทอง สีเขียวนะครับ สีทอง เน้นคำนะครับ ที่เสริมในเรื่องของทรัพย์นะครับ เสริมทรัพย์นะครับ เงินไหลมาเทมานะครับ ดวงดีไม่ตกมหาเศรษฐี มหาเฮงรับทรัพย์นะครับ จะเสริมดวงด้านการเงินให้กระแสเงินคุณไหลมาเทมานะครับ ดึงดูดโชคลาภและโอกาสด้านการลงทุนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สั่งสนใจก็สั่งได้นะครับ เสื้อรับทรัพย์รุ่นรับทรัพย์จากมหาเฮงทีวีผมปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับ ดวงเดือนนี้นะครับ ถือว่าดวงเปลี่ยนดาวแรงนะครับ แต่อุปสรรคผมบอกเลยว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเป็นขั้นบันไดของความสำเร็จนะครับ ถ้าเราก้าวทีละขั้นเนี่ยโอกาสเราบาดเจ็บตัวน้อยนะครับ ค่อยๆสำเร็จไปทีละขั้นนะครับ ใครที่อดทนแล้วผ่านไปได้ทุกขั้นบันไดเนี่ยวางแผนดีๆ จะมีโอกาสสำเร็จสูงมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับ อำนวยอวยชัยอวยพรนะครับ ให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน 3 วัน 7 วันครับ ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม